หลวงพี่น้ำฝนครับนายอัธวิทย์คล้ายคลึง 18 ปีจากบุรีรัมย์ หัวหน้าคณะก็พี่อั๋นสุขุมวิทครับได้รับการสนับสนุนจากท่านสจ.โต้งปราจีน แล้วก็มีท่านหลวงพี่ครับหลวงพี่น้ำฝนให้การสนับสนุนนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอั๋นสุขุมวิทครับ นักชกในดวงใจก็รุ่นพี่ร่วมค่ายดาวดังเลยครับก็คือชาติอนันต์สจ.จอยปราจีน 50 ครั้งชนะ 35 แพ้ 13 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งของกฟก.นะครับ การเลือกตั้งของกฟก.ในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้ครับ 1,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายใน 3 ยกคาทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศจัดให้ได้ไปต่อนะครับและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับลองขออนุญาตแนะนำนะครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 0815553555 ขอขอบพระคุณคาทัสนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยกับทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณทาง CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายเหล่านี้ต้องขอบคุณครับ GSP มวยไทยและสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
คู่นี้ขึ้นชั้นได้ไม่ได้ครับเพราะว่ามุมแดงนี่ ถือว่าชื่อชั้นจะเลื่อมๆนะครับชกมานานครับจอมฝีมือเลยนะครับหนึ่งพิชิตช.เที่ยงธรรม ประเภทซ้ายผ่านตลอดจากบุรีรัมย์ครับ อำเภอเมืองนะครับแดงนี่อำเภอเมืองน้ำเงินก็บุรีรัมย์ครับแต่ว่าจากอำเภอชำนิ บ้านเดียวกับ 3A แหละครับกรรมการนรินทร์นี่ เรียกทั้งคู่มาบอกว่าออกอาวุธกันได้เลยนะครับเพราะว่า ผ่านครึ่งทางยกหนึ่งโอ้ยมาเตะซ้ายครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าล้มทั้งยืนเลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับ จุดขายเลยครับซ้ายแน่นๆของนักมวยรุ่นพี่คนบ้านเดียวกันครับ ชอบแบบไหนครับรักพี่เสียดายน้องหรือเปล่าครับ ซ้ายกระดูกอยู่ที่มุมแดงนะครับ รูปร่างดี สดใหม่อยู่ที่มุมน้ำเงินครับ สมบัติหรือว่าสีคุณเล็กนี่คนเดียวกันนะครับ รุ่นพี่พยายามแหมเนี่ยขยับมองขู่ ลำเลียงเกมเข้าหารุ่นน้องเลยครับ
แต่ดู รุ่นน้องกลัวไหมกลัวไหมครับสมบัติแต่ผ่านมาเท่าที่ผ่านสายตาท่านผู้ชมมาหลายๆไฟท์ สมบัตินี่ ถือว่าหัวใจเพชรฆาตเหมือนกันครับ เชื่อว่าแหมเรื่องเกรงเรื่องกลัวนี่ไม่มีครับบนเวที นี่ครับขยับเดินรุ่นพี่หนึ่งพิชิตเปิดเกม เรียกว่าง้างซ้ายขู่ไว้เลยครับโอ้โหแต่ว่าสมบัติเนี่ยแหละครับ มาดาวรุ่งพุ่งแรงเลยครับ ก็มวยของพี่อั๋นสุขุมวิท มีท่านสจ.โต้งปาจีนให้การสนับสนุนอยู่นะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินนี่ครับขยับขยับ เดี๋ยวดูใครออกก่อนใครออกก่อน ดู หมดยกแรกครับพักกันแป๊บเดียว แอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครแล้วก็ดีออกไซด์นะครับแล้วทางแอนตาซินยังมีรางวัลเพิ่มเติมมาให้สำหรับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ลงมาได้จะได้รับ 10,000 บาทแต่ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับเยอะเลยครับ 30,000 บาทและนักชกที่มีแผลแตกจะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจูกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่รองยกที่2ครับผลงานล่าสุดทั้งคู่นี่สวยงามเลยนะครับหนึ่งพิชิต ผลงานล่าสุดนี่ก็งัดฟอร์มเทพครับชนะคะแนนยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยขาดลอยครับ ส่วนสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนี่ฟอร์มล่าสุดก็ชนะน็อกปอเช่นุ่มนิ่ม TN มวยไทยยก3วันนี้ใครจะรักษาฟอร์มสดต่อเนื่องครับมาซ้ายยัดไปแล้วนะครับหนึ่งพิชิตแต่ว่าสมบัตินี่เป็นประเภททนมือทนเท้าอยู่แล้วครับพี่เอก
แต่ว่าขยับเข้าไปนี่เจอแข้งซ้ายหนักๆของรุ่นพี่นี่ เล่นเอาสะเทือนเหมือนกันนะครับแข้งซ้ายของ หนึ่งพิชิตอ่ะ สมบัติขยับเข้าไปครับเตะขวา ต้องพยายามชิงออกก่อนครับเนี่ยครับพยายามจะดึงหลบแล้วนะครับแต่ว่า เนี่ยครับเจอซ้ายของหนึ่งพิชิตครับซ้ายกับขวาแล้วครับ พยายามต่อยแล้วก็เตะขวาคืนไปครับ
แข้งดีแข้งคมด้วยกันทั้งคู่เลยครับโอ้โหเดี๋ยวดู หลุด เดี๋ยวดูครับซ้ายหนึ่งพิชิตโอ้โหหนักแรงจริงๆ แต่ว่าสมบัติไม่สนครับเบียดติดชิดในเข้าไปเสริมกำปั้นมาด้วยครับตอนนี้ ดูแหมแค่ขยับขยับ ดูเอาเดี๋ยวใครออกก่อนใครออกก่อนใครออกก่อน ดูครับ
ยืนมวยนิ่งเหลือเกินนะครับทางด้านหนึ่งพิชิตครับ กระดูกประสบการณ์นี่ต้องบอกว่าเหลือกินเลยครับ วันนี้สมบัติแหมชื่อเหมือนพระเอกในอดีตด้วยครับวันนี้จะต้องหลีอรัญญาหน่อยครับ สืบเท้าต้องลึกกว่านี้ครับเพราะว่าถ้าเดินช้านี่มันอาจจะเข้าร่องแข้งซ้ายครับ
พยายามเดินพยายามขยับเข้าไปบางทีเจอซ้ายของรุ่นพี่ทำให้แหมจังหวะมัน ดูกล้ากลัวเหมือนกันแล้วครับแบบนี้ครับ ต้องระวังกันนิดนึงครับ แทงเข้าไปครับวงในพยายามประกบพยายามล็อกดูครับมา แล้วจังหวะโดนบิดมาเหลี่ยมนี้ครับ ค่อยๆซึมเข้าไปครับสมบัติ แข้งขวาครับนี่มาแล้วครับขวายาวๆครับ
ตอนนี้ ดูเดี๋ยวดูครับขวาบายสมบัติซ้ายคืนครับ หมดยกที่2พักกันคู่เดียว เกมไม่ได้ดูเดือดแต่ว่าดูการชิงจังหวะออกแข้งกันครับหลักเหลี่ยม IQ ฝีมือนี่แต่ว่าตอนนี้สมบัติเริ่มแล้วครับเริ่มวิ่งเข้าใส่รุ่นพี่แล้วครับขอบคุณด้วยครับกับคุณพิชัยกิจอิทธินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอ้ย โอ้ย เอารางวัลจากคาทัศน์ ออกอีกแล้วครับคุณเอกคุณออสดูแข้งซ้ายโอ้ยต้นแขนขวานี่แหละครับ โอ้ยสะเทินเลยครับสมบัติโอ้โหวันนี้รุ่นพี่ครับ หนึ่งพิชิต ช.เที่ยงธรรมครับ โอ้โหชนะน็อกในยกที่3ครับ โอ้โหแต่ว่าก็มีรางวัลปลอบใจให้กับผู้แพ้ก็คือสมบัติฝ่ายน้ำเงินนี่แหละครับรับไป 3,000 บาทนะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้จากคา